เล่นเลยด้วย
เออ
วิ่งซ้ายนะ
วิ่งซ้ายวิ่งซ้ายตามมาตามมา
เดินมาตามเพื่อนทัน
เดี๋ยวพี่เอาใครพี่เอาใครพี่
มึงมึงไข่ตุ๋นมาปั๊บไข่ตุ๋น
เห็นเห็นเห็น เอ้ยนี่ก่อนได้เดสติเนชั่นอ่ะ
หลังหลังหลัง เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เอาอยู่
โอ้ยพระตาย
มันมันกดพระเหรอไข่ตุ๋นกว่านั้น
ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไร
กระตุนกระตุน เอามาถึงเออปลาปลาไข่ตุ๋นปลา
ไอ้ช่วยบาสก่อนเกมเกมช่วยบาสเกมเกมบาสโดนเกม
บาสเกมตายบาส ไอ้บอล
ส่วนหลังส่วนช่วยบาสก่อน
ส่วนหลังนะส่วนหลังนะ
เออ
ปลาอยู่ปลาอยู่ปลามาปลามาปลามา
เอ้ยเดสติเนชั่นปลาฟรี
ไข่ตุ๋นปลาฟรีไข่ตุ๋นปลาฟรีแต่อยู่ปลาปลามาปลามาปลาแล้วจะอยู่ดิโอ้
ไม่ไม่โดนไอ้นี่อยู่รูดอยู่พี่งาตายตายไข่
กูไปมาโค กูกูหยุดเบอร์อยู่เบอร์อยู่ มึงมึงเข้าแอดกันดีเข้าแอดกันดี
นี่นี่เห็นปะเห็นปะ
เห็นแล้วแล้ว บี บี ที ที บี ที ที
เนี่ยสวอตอะสวอตเออสวอต
ตายแล้ว
ตัวนึงตัวนึง บี ที ที
บี เอส พี พี บี เอส พี พี
เอส
ตายอยู่ตายอยู่ตาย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 
ตัวนี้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 ตาเห็นอะไรเอ่ยตัวกูปะไอ้
ใครใครตุนใครตุนใครตุน
ไข่ตุนไข่ตุนไข่ตุนก่อนพี่
ไข่ตุนนะไข่ตุนนะ
แก้กว่า
ตายให้อยู่ตัวนึง
นี่เดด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 
เดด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  เป็นกู เดดไม่ตายป่ะ ไปไป
ไข่ตุนปลามึง
รีซีกุดที
เดดอยู่เดดอยู่ เดดตายเดดตาย สวนหลังสวนหลัง
บี เอส พี บี เอส พี บี เอส พี
เดดทีไปทีเอาอยู่
ทิมมี่ทิมมี่
ตัวนึงทิมมี่เอาอยู่
เดี๋ยวทิมมี่ตาย
มึงฟังถอย
พร้อมบอกนะสี่
ถอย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 
กลับมากลับมากลับมา
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
เกมเกมเกมช่วยเกมก่อนเกมโดนปลาเกมโดนปลา
เขาตั้ง
ตัดทำไมเราเฟี้ยวจังวะแม่
เราอะเป็นระบบ
เฟี้ยวไอ้ตัด
ขอบัฟ
เราคือเราแบ่งแล้วไงว่าจับตัวไหนบ้าง
ว่าเดี๋ยวมันต้องเอากูก่อนแล้วว่ะเพราะเมื่อกี้กูฆ่าไปเยอะอะขึ้นหัวหมดเลยอะ
ใช่
เกมเกมขอบัฟหน่อยมีบัฟปะ
ไม่ต้องห่วงเมียงานโซนให้
วิ่งขวานะขวาทางเดินนะทางทางขวานะ
เออ
ตัวไหนเข้ากูเอาเอาก่อนนะ กูถึงนะกู
เอ้ยไข่ตุนไข่ตุนปลาฟรี
แกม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 
สองตัว
เดดเดดกูกูใส่เดดอยู่
เข้าหลังเข้าหลัง
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังบาสโดนบาสโดนช่วยบาสได้ปะไอ้ช่วยพี่
ไปโดนบัฟไม่โดนบัฟไม่โดนเอาไป
เฮ้ยมันกดเท้าอ่ะ
ไม่เป็นไรรีซี
เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนหลังให้ส่วนหลังให้ส่วนหลังให้ปลาก่อนปลาก่อนไอ้เนี่ย
นี่เบียดเบียดเบียด
ปลาแล้วปลาแล้ว
เอพีตาย
ไอทีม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 
ปลาทีมอยู่ปลาทีมอยู่
เอ้ยไข่ตุนปลาฟรี
ทีมตายทีมตาย เอาพาได้ปะ
ไข่ตุ๋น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 ตรงนะไข่ตุ๋น
ปลาปลาไข่ตุ๋นอยู่
เฮ้ยเคลลี่ซีโร่โดน
ก่อนโอ้โดน
ปลาไข่ตุน
ไข่ตุนตาย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปั๊มปั๊มทันปั๊มทัน
โอ้ย
ตรงนี้ไอ้นี่นี่ตรงไอ้ตรงตรงปลา
เดดเดดเดด
สวนมามันตัวแต่พาว่ะที่ตายนี่พาเราล้วนๆนั่นเลยตัวอื่นเราไม่ตายนะ สวนมาสวนมา ตายอยู่ตายอยู่
ตายแล้วตายแล้ว
แกมแกมแกมสองตัวอยู่ได้อยู่
เดทเดทปาปาเดทแล้ว
ตัวนึงไข่ตุ๋น
เอ็มเอ็มทีเอ็มทีวายตาย
ไอ้วายตายตาย
มาไข่ตุ๋นตายมา
ไปอยู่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 
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นเอาก่อน
ไข่ตุ๋นตายไข่ตุ๋นตาย
ไข่ตุ๋นตายตัวนึงเอเอเนี่ยบีเอส
ตาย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 
ปล่อยปล่อยถอยถอยเลยถอยเลยให้เขาตั้งถอยถอย
ถอย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตันให้พวกมึงถอยนะกูตันให้พวกมึงถอยเลยถอยถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลยกูตันให้ตันทิ้งแล้วกลับมากลับมากลับมาตั้งหลังเสาชนะว่ะ
ชนะแล้ว
โอ้
แพ้วิน
อ้าวมันหลุดเหรอ
น่าจะหลุด
เนื่องจากผู้เล่นไม่เพียงพอ
คิวใช่เหรอ เห็นตอน
มันบอกว่าอะไรนะ
ได้ยินบอกว่ายี่สิบใครฆ่าได้ยี่สิบตัวก่อนอะไรชนะ
อ๋อเราฆ่าได้ยี่สิบสามไม่สามเราฆ่ายี่สิบสอง
รอบไปยี่สิบสองเลย
เมื่อกี้ใครตายบ้างอะแพลวตายไปสาม
มีแต่
เขาตายสามอะ
มีแต่บาสกับบาสอ่ะไอ้บาสวะไอ้กากไอ้สัตว์
โอ้ตายตาย
เฮ้ยโหดว่ะ
ไอ้เฮ้ยกูว่านะถ้าเราวอกูว่าวินเชื่อกูดิ
รอบนี้กูไม่ตายแล้วรอบนี้กูไม่ตายแล้ว
เขาจับอาชีพมาผิด
แต่ชีพไม่ดี
ซ้อมซ้อม
ใช่
ซ้อมซ้อม
เหมือนจัดมามาตายอ่ะจริงด้วย
ตัวชนเขาเยอะเกินไปเว้ยแล้วตัวชนแบบไม่ใช่ตัวชนที่หนาจริงๆอ่ะ
ไม่แล้วแล้วแล้วจริงนะเว้ยถ้าไอ้ไข่ตุ๋นน่ะของใหญ่โอ๊กอ่ะ